สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2564 จะมีคนไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ มากันที่คู่แรกครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปะทะเวสต์แฮม เริ่มเตะเวลา 2 ทุ่มบ้านเรา มาดูฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ถ้าเทียบได้ของกำลังแล้วเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลยังเป็นรองอยู่ แต่ว่าได้เปรียบในถิ่นที่เล่นเซนต์เจมส์ปาร์ค แต่ถ้าดูอันดับคะแนนในฤดูกาลก่อนมี 45 แต้มเท่ากับเวสต์แฮม ยิงประตูได้มากกว่าด้วย แบบนี้มั่นใจไม่แพ้อยู่แล้ว มาดูฝั่งเวสต์แฮมกันบ้างครับ เวสต์แฮมต้องออกไปเยือนในเกมแรกของฤดูกาล ระบบปรับทัพยังไม่ลงตัว โอกาสชนะคงไม่ง่าย เป็นต่อแค่แนวรุกที่ดีกว่า ฝั่งเวสต์แฮม 5 เกมหลังยังไม่แพ้ใคร แต่ผลงานอุ่นเครื่องดีแบบนี้ เกมนี้น่าจะสูสีมีโอกาสทำสกอร์ได้ ส่งผลให้ในวันนี้เวสต์แฮมต่อ 0/0.5 สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้เวสต์แฮมชนะ 0-1 มากันที่คู่ที่ 2 ครับ สเปอร์ปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มเตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งบ้านเรา มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ครับ สเปอร์ส่งท้ายไปซีซั่นที่แล้วด้วยการถล่มเลสเตอร์ซิตี้คาบ้านไป 4-2 แต่ต่อจากนั้นก็มีผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในช่วงอุ่นเครื่อง ไม่เพียงแค่ไร้พ่าย แต่ยังซัดกระจุยกระจายใส่โคลเชสเตอร์และมิลตันด้วย มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้โชว์ฟอร์มน่าดุดันในช่วงอุ่นเครื่อง 3 เกม ที่ถล่มเบรตัน บาสลีย์และพูล แต่สุดท้ายแล้วก็มีหยุดชะงักไปกับเกมชิงแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ที่แพ้เลสเตอร์ซิตี้ไป ส่งผลให้ในเปิดวันนี้แมนซิตี้ต่อ 1.0 แนะนำให้ลองสเปอร์ สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้สเปอร์เสมอ 1-1